สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาวหนังกลางแปลงกับเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับของงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลนะครับสัปดาห์ที่สองนะครับซึ่งจะระเบิดความมันขึ้น สิบสอง สิบสามนะครับสัปดาห์ที่สองของอาทิตย์จะถึงนี้นะครับงานนี้นะครับเมืองพัทยาจัดให้กันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับสำหรับหาดจอมเทียนและเกาะล้านสองวันนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สำหรับรอบนี้นะครับมาชมบรรยากาศนะครับภาพรวมๆเนี่ยของการเตรียมงานนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับเซตระบบทั้งไฟแสงสีเสียงเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าที่เราจะทำให้แบบเต็มอิ่มกันเลยนะครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับแฟนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดให้กำลังใจกับทีมงานของเรานะครับรับรองนะครับคลิปหน้าจัดกันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเช็ค sound เริ่มเช็คระบบทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนจบงานเลยนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับเพื่อเตรียมตัวกันทำคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ